วัดแดงประชาราษฎร์สงบร่มเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่ พระอธิการธงชัยเมตตาธรรมสูงส่ง นำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วหล้า งานบุญประเพณีสืบทอดมาช้านาน สงกรานต์เข้าพรรษา ออกพรรษางามประการ ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจของชาวเรา ทำบุญสร้างกุศล ชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนาน ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงงามตายามพระอาทิตย์ส่อง เจ้าอาวาสใจดี มีเมตตาประคอง งานบุญใหญ่จัดขึ้นทุกๆ ปี ชาวบ้านหลั่งไหลมาทำบุญทั่วกัน ตักบาตรเช้าวันใหม่ ฟังธรรมเทศนา เสียงสวดมนต์ไพเราะดังก้องทั่วนา รำวงย้อนยุค สนุกสนาน เด็กเล็กผู้ใหญ่ร่วมรื่นเริง ทำได้กุศล สงบใจเบิกบาน รักษาประเพณีไทย สืบทอดนาน สามัคคีเป็นหนึ่งเดียว ชุมชนเข้มแข็ง วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ มาวัดแดงรู้สึกอิ่มใจ ได้พบปะญาติมิตรคลายทุกข์โศกไป ขอให้วัดเจริญรุ่งเรือง และขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจ เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่วัดแดง ร่วมสร้างกุศลสืบสานประเพณีไทย ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ เสียงระฆังดังกังวาน ชวนใจมาทำบุญ วัดแดงประชาราษฎร์ ร่มเย็นเป็นสุขยิ่ง วันนี้วันดีวันมงคลมาวัดแดงกันเถิด ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจเบิกบาน พระอธิการธงชัยนำพาเราทุกคน มาสร้างบุญกุศลร่วมกัน วันน้ำมนต์ถวายสังฆทาน ฟังธรรมะสอนใจ
อะไรตั้งกล้องเดินยิ้มมาเลย ไม่ทัน
อย่าเพิ่งใจเย็นๆ
ลงไปดิ เอ้ยลงไปเดินล่าง ลื่นตกน้ำไป
โอ้ที่หนีก็ระวังลื่นเด้อ
มามามาเธอเขายังอยู่เนี่ย เนี่ยเขาไปไหนเนี่ย นี่ดูดิดูดินู่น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 
ดูจะเพียบเลย
นั่นระวังนะเธอ
จะลงไปเล่นน้ำก็
วหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพิติโย วิวัช
เอาอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยเหยียบหางปลาช่อนแล้ว
ชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พะรังอายุโทภะระโท
เข้าป่าไหมไป อยู่ในป่า
เฮ้ย น้ำ วิดีโอ ไม่ยอมเลยพวกนี้
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ ภริตวานะเมตังสะเมตาภะทันตา อวิคิตาจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเป คิริสิขรตะเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจคาเมตลุวันนะขหเนเคหะวัตุมิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชราธารวิสเม ยาคคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนากาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนากาโลอายัมภทันตาอ้าวตั้งนะโมพร้อมกันโยม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 คัจเฉวะโข ตะวัง ตะละมา นะรูโป มะตัง อมิตา ปุนะ อัคคะเหสูง ทุกโขหิ ลุนโทหิ ปุมา สมาคโม